วันนี้โรงเรียนทั้ง 27 โรงเนี่ยมาจากหลากหลายนวัตกรรม มาเรียนรู้เพิ่มเรื่องของ Project Base หมายความว่าคุณครูเนี่ยใช้หลากหลายนวัตกรรมมาก เพื่อที่จะยกระดับลูกศิษย์เรา ฉันเชื่อว่าคุณครูเนี่ย มี center ที่ลูกศิษย์อยู่แล้ว อย่างที่อาจารย์หมอวิจารณ์พูดว่าคุณครูเนี่ยเป็นครูเพื่อศิษย์ครูเพื่อศิษย์ถึงอะไร เวลาสอนเนี่ย จะคิดถึงลูกศิษย์ของตัวเองเป็นหลัก ดิฉันเชื่อว่า Workshop นี้เนี่ยอาจารย์ศิเนี่ยพร้อมที่จะพาพวกเราไปสู่ skill ใหม่ของคุณครูที่เป็นคุณครูโค้ชสนับสนุนให้ลูกศิษย์เนี่ย ตั้งคำถาม สงสัยใคร่รู้ ไปค้นหาความรู้
ถามเก่ง ฟังได้ โน้ตเก่ง ให้ข้อมูลย้อนกลับครูโค้ชการออกแบบการจัดการเรียนรู้โครงงานเป็นฐานตามแนวคิดของ VASK PBL คือ Project Based Learning ซึ่งจริงๆ ฐานคิดของ Project Based Learning ก็คือเรื่องของกระบวนการสืบเสาะ การได้มาซึ่งหัวข้อหรือประเด็นของโปรเจกต์แต่ละครั้ง เราจะต้องให้นักเรียนเขามีโอกาสที่ได้ไปสัมผัส ได้จับต้องเพื่อให้เขาเกิดในสิ่งที่เรียกว่า value ให้ได้ ดังนั้นในส่วนของการสอนแบบ PBL ครูต้องเป็นครูโค้ช Workshop ครั้งนี้สิ่งที่เราอยากต้องการอยากจะให้คุณครูเนี่ยเขาสามารถที่จะออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ไปบูรณาการกับสิ่งที่เขาใช้อยู่หรือนวัตกรรมที่เป็นอยู่ตามโรงเรียน ให้คุณครูเห็นว่าห้องเรียนที่สอนแบบ PBL สามารถทำได้ทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมวัยไปจนถึงอุดมศึกษา วันที่ 1 ในช่วงของกิจกรรมแรก เราจะให้คุณครูได้เห็นห้องเรียน เขาจะทำกิจกรรมเหมือนกับวง PLC เล็กๆ นำไปสู่การที่เขาสามารถถอดออกมาให้ได้ว่า การสอนแบบ Project Approach ในระดับประถมวัย และ Project Based Learning ระดับประถมศึกษา มันมี Core Step ยังไง จากนั้นก็ส่งต่อไปช่วงบ่าย คือเรื่องของการที่เขาจะต้องเป็นผู้ใช้คำถามได้ ตัว Bloom Taxonomy ซึ่งครั้งนี้เราอยากให้ครูได้เห็นว่าเมื่อคำถามที่เขาสร้างขึ้นมา เขาสามารถที่จะจำแนกได้ไหม ว่าคำถามเหล่านี้เป็นคำถามที่อยู่ในระดับขั้นใดของ Bloom ครูก็ต้องรู้จักการใช้ชุดคำถาม เห็นมุมมองที่แตกต่างกันว่าคำถามเดียวกัน แต่พอมาตีความแล้วอาจจะอยู่ในระดับขั้นการคิดที่แตกต่างกัน เพราะว่าเบื้องหลังของกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ต่างกัน สำหรับวันที่ 2 เราจะเน้นกระบวนการให้เขาลองพัฒนาปรับแผนของตนเอง โดยใช้ฐานความรู้จากวันที่ 1 แล้วก็มาสร้างเป็น draft ของตัว lesson plan ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์และผลลัพธ์การเรียนรู้ที่เขาวางเอาไว้ 2 วันนี้จริงๆแล้วอ่ะมันเป็นเหมือนกับ การสร้างแรงบันดาลใจและให้เขาเห็นว่ามันมีโอกาสทำได้ สามารถไปออกแบบกิจกรรมการสอนแบบ ProjectBased Learning ได้ไอเดียในแผนการจัดการเรียนรู้ใน 8 step ของเอาไปบูรณาการเดิมกับในส่วนของนวัตกรรมหรือขั้นตอนเดิมของเขา หรือไปต่อยอด แน่นอนว่ามันยากที่เราต้องการจะบ่มเพาะให้นักเรียนเขาเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบสืบเสาะ มันมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงนั้นนะคะ มันมาด้วยผลลัพธ์คือสมรรถนะของผู้เรียน VASK จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อครูกล้าที่จะเสี่ยง